อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พระผู้มีพระภาคเจ้า เป็นพระอรหันต์ ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิง ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ ข้าพเจ้าอภิวาทพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน กราบ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม พระธรรมเป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ดีแล้ว ธัมมัง นะมัสสามิ ข้าพเจ้านมัสการพระธรรม กราบ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า ปฏิบัติดีแล้ว สังฆัง นะมามิ ข้าพเจ้านอบน้อมพระสงฆ์ กราบ หันทะมะยัง พุทธัสสะ ภะคะวะโต ปุพพภาคะนะมะการัง กะโรมะเส นะโมตัสสะ ภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้น อะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นะโมตัสสะ ภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้น อะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นะโมตัสสะ ภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้น อะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง หันทะมะยัง พุทธานุสตินะยัง กะโรมะเส ตัง โข ปะนะ ภะคะวันตัง เอวัง กัลยาโณ เกียรติสัทโธ อะภุคคะโต ก็เกียรติศัพท์อันงามของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น ได้ฟุ้งไปแล้วอย่างนี้ว่า อิติปิโส ภะคะวา เพราะเหตุอย่างนี้อย่างนี้ พระผู้มีพระภาคเจ้านั้น อะระหัง กัมมัง สัตเต วิภัชชติ ยะทิทัง หีนะปะณีตะตายะ กรรมย่อมจำแนกสัตว์ คือให้ทรามและประณีต ขอความเจริญงอกงามในธรรม จงบังเกิดมี แด่บรรดาญาติโยม สาธุชนทั้งหลาย ธรรมะก่อนนอนคืนนี้ ได้ยกพุทธภาษิต คำสั่งและคำสอนขององค์สมเด็จพระชินวรสัมมาสัมพุทธเจ้า เช้านี้ ค่ำคืนนี้ ได้ยกพระบาลีขึ้นในเบื้องต้นว่า กัมมังสัตเต วิภัชชติ ยะทิทัง หีนปณีตตายะ ซึ่งแปลเป็นภาษาไทย ได้ใจความว่า กรรมย่อมจำแนกสัตว์ คือให้ทรามและประณีต กรรมหมายถึงการกระทำ ถ้าเป็นการกระทำที่ดีก็เรียกว่ากุศลกรรม ถ้าเป็นการกระทำที่ไม่ดีก็เรียกว่าอกุศลกรรม บุคคลเมื่อทำกรรมเช่นใด ก็ย่อมได้รับผลแห่งการกระทำเช่นนั้น เช่นทำกรรมดีก็ถือว่าเป็นคนดี เวลาทำก็ทำแบบเปิดเผย ไม่ต้องหวาดระแวง ทำแล้วก็สบายใจ สุขใจ ถ้าทำกรรมชั่วก็ถือว่าเป็นคนชั่ว เวลาทำก็ต้องแอบทำ ทำแล้วก็เดือดร้อนกายใจ บุคคลจะเป็นคนดี หรือคนเลว ก็อยู่ที่กรรม คือการกระทำของบุคคลนั้น ดังสำนวนที่ว่า ดีชั่วอยู่ที่ตัวทำ ดีชั่วอยู่ที่ตัวทำ สูงต่ำอยู่ที่ตัวเป็น นะก็หมายถึงคนเราจะดีจะชั่วก็อยู่ที่การกระทำของตนเอง ไม่ใช่การกระทำของคนอื่น ดีชั่วอยู่ที่การกระทำของตนเอง ถ้าทำดีก็เป็นคนดี ถ้าทำชั่วก็เป็นคนชั่ว แล้วลักษณะของคนดีคนชั่วเป็นอย่างไร ลักษณะของคนดีก็มี3อย่าง เวลาคิดก็คิดดี เวลาพูดก็พูดดี เวลาทำก็ทำดี เรียกว่าคิดดีพูดดีทำดี จึงเป็นคนดี ตรงกันข้ามถ้าเป็นคนชั่วก็มีลักษณะ3ประการเช่นเดียวกัน เวลาคิดก็คิดชั่ว เวลาพูดก็พูดชั่ว เวลาทำก็ทำชั่ว เรียกว่าคิดชั่ว พูดชั่ว ทำชั่ว จึงเป็นคนชั่ว ดังนั้น ดีชั่วอยู่ที่ตัวทำ สูงต่ำอยู่ที่ตัวเป็น นะเพราะว่ากัมมังสติวิภัชติ กรรมย่อมจำแนกสัตว์คือให้ทรามบ้างและประณีตบ้าง เรื่องกรรมกล่าวอีกนัยยะหนึ่งก็เป็นเรื่องอจินไตย ก็มีเรื่องกรรม เรื่องอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ แล้วก็เรื่องของฌานสมาบัติ หรือว่าพุทธวิสัย นะ เป็นเรื่องอจินไตย อจินไตยแปลว่า เป็นเรื่องที่ไม่ควรคิด เป็นสิ่งที่ไม่ควรคิด เพราะผู้ที่คิดเป็นผู้มีส่วนแห่งคนบ้า นะ เรื่องกรรมเนี่ยเป็นเรื่องอจินไตย ก็มีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์เดียวเท่านั้นที่พระองค์สามารถที่จะวินิจฉัย ที่จะพูดได้ว่าคนคนนี้ทำกรรมอะไรมาจึงมาเกิดในโลกนี้ หรือว่าสัตว์ทั้งหลายที่ตายจากโลกนี้แล้วไปเกิด ณ ที่ใด ก็มีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์เดียว เพราะเหตุว่าพระองค์นั้นทรงบรรลุจุตูปปาตญาณ นะ คือสามารถรู้การจุติการอุบัติของสัตว์ทั้งหลายได้ ส่วนปุถุชนอย่างเราท่านทั้งหลาย เราไม่ทราบได้ ดังนั้นสิ่งที่เราคิดไม่ถึงคาดไม่ถึง พ้นวิสัยเรา เป็นสิ่งที่ตาเราไม่เห็น ก็ไม่ได้หมายความว่าสิ่งนั้นจะไม่มี เหมือนทฤษฎีของฝรั่งนะ ทฤษฎีไอซ์เบิร์ก ทฤษฎีก้อนแข็งลอยน้ำ ทฤษฎีก้อนแข็งลอยน้ำ เราก็จะเห็นส่วนข้างบนที่มันลอยอยู่บนผิวน้ำ ส่วนที่จมอยู่ใต้น้ำ ถามว่าเราเห็นไหม ไม่เห็น แล้วสิ่งที่ไม่เห็นมีไหม มี แต่เราไม่เห็น ดังนั้นสิ่งต่างๆ ในโลกนี้ บางสิ่งบางอย่างตาเราก็มองไม่เห็นโลกหน้า เพราะว่าเราไม่สามารถที่มีคุณวิเศษที่จะมองเห็นหรือว่าหยั่งรู้ในอนาคตหรือว่าในอดีต เราระลึกชาติไปข้างหลังก็ไม่ได้ เราระลึกชาติไปข้างหน้าก็ไม่ได้ นอกจากผู้ที่มีฌานสมาบัติ หรือว่ามีบุญญาธิการได้สั่งสมบารมีไว้ ก็สามารถที่จะมองเห็น ดังนั้นสิ่งที่วิทยาศาสตร์จะพิสูจน์ได้ก็คือพิสูจน์สิ่งที่ตาเห็น ที่หูได้ยิน ที่จับต้องสัมผัสได้ สิ่งที่ลี้ลับอีกมากมายนะ ที่วิทยาศาสตร์ยังพิสูจน์ไม่ได้ก็มีเยอะ ดังนั้นสิ่งที่ตาเราไม่เห็น เราก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าสิ่งนั้นไม่มีจริง ดังที่ยกตัวอย่างทฤษฎีไอซ์เบิร์ก ทฤษฎีน้ำแข็งลอยน้ำนะ เรื่องผีมีจริงหรือไม่ อะไรหรือไม่ อาตมาเคยอ่านหนังสือในมิลินทปัญหานะ พระเจ้ามิลินก็ถามพระเถระนาคเสนว่า กษัตริย์องค์ก่อนๆ มีไหมนะ สมัยนั้นก็พระเจ้ามิลินเนี่ยก็เป็นกษัตริย์ ส่วนพระเถระนาคเสนนะก็เป็นเถระ เป็นพระเถระผู้มีสติปัญญาเฉลียวฉลาด พระเจ้ามิลินเอ่ยปากถามก่อนว่าพระพุทธเจ้า มีจริงไหม คำถามนี้เกิดขึ้นเมื่อปี พุทธศักราช 2500 หลังจาก ที่พระพุทธเจ้าปรินิพพานแล้วได้ 500 ปี ก็หมายความว่าพระเถระนาคเสนนั้นเกิดไม่ทันพระพุทธเจ้า แต่ว่าพระเจ้ามิลินนั้นเป็นนักถามปัญหา เป็นนักโต้วาที ไปถามสำนักไหนใครก็ไม่สามารถที่จะต่อกรกับพระองค์ได้ เพราะเหตุว่าพระองค์นั้นเป็นกษัตริย์ด้วย นะ เพราะว่ากษัตริย์ ถ้าเกิดโกรธนิดเดียวสามารถที่จะหัวหลุดจากบ่าได้ ดังนั้นก่อนที่จะสนทนาธรรมกันพระเถระนาคเสนก็เป็นผู้เฉลียวฉลาด นะก็ถามก่อน เรียกว่าทำข้อตกลงกันก่อน ทำ MOU กันก่อนว่าเราจะคุยกันแบบบัณฑิตคุยกัน หรือว่าจะคุยแบบคนพาลคุยกัน ถ้าคุยกันแบบคนพาลคุยกัน ขี้เหล้าคุยกันเนี่ย อาตมาก็ไม่สนทนาธรรมด้วย แต่ถ้าหากว่าคุยกันแบบบัณฑิตคุยกัน เอาเหตุเอาผลมาโต้แย้งหักล้างกันว่า เหตุผลของใครจะมีน้ำหนักน่าเชื่อถือมีเหตุผลมากกว่ากัน นะ ถ้าเอาเหตุเอาผล มาคุยกันอาตมาก็จะสนทนาธรรมด้วย พระเจ้ามิลินก็ตอบตกลง นะว่าเราจะคุยกันแบบบัณฑิตคุยกัน เอาเหตุเอาผล ดูซิว่าเหตุผลของใครจะน่าเชื่อถือมีน้ำหนักมากกว่ากัน พระเจ้ามิลินก็ถามคำถามหนึ่งว่าพระพุทธเจ้ามีจริงหรือไม่ ทั้งที่พระเถระนาคเสนนั้นเกิดไม่ทันพระพุทธเจ้า แต่พระเถระนาคเสนก็ด้วยสติ ปัญญามีปฏิภาณเฉลียวฉลาด ก็เลยย้อนถาม ตอบคำถามด้วยการย้อนถามว่า นะกษัตริย์องค์ก่อนๆเนี่ย มีหรือไม่ นะก็ย้อนถาม นะเพราะว่า พระเจ้ามิลินถามว่าพระพุทธเจ้ามีจริงหรือไม่ พระเถระนาคเสนบอกว่ามีจริง ท่านเคยเห็นไหมไม่เคยเห็นนะ อ้าวไม่เคยเห็นแล้วพระพุทธเจ้ามีจริงได้ยังไง พระเถระนาคเสนก็ย้อนถามว่ากษัตริย์องค์ก่อนๆมีไหมมี ท่านเคยเห็นไหมไม่เคยเห็นนะ ปู่ของท่านท่านเคยเห็นไหมไม่เคยเห็น แล้วปู่ของปู่ท่านเคยเห็นไหม ไม่เคยเห็นอ้าวงั้นก็แสดงว่ากษัตริย์องค์ก่อนๆไม่มีสิ พระเจ้ามิลินก็ตอบว่ามีหลักฐาน มีเครื่องกกุตภัณฑ์เครื่องทรงกษัตริย์ พระเถระก็ตอบทำนองนี้เช่นเดียวกัน ถึงแม้ว่าตนเองจะเกิดไม่ทันพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แต่ว่าธรรมะของพระองค์ยังดำรงอยู่เนี่ยเป็นการสนทนาธรรมกันแบบนี้ เอาเหตุเอาผลมาคุยกันนะสุดท้ายก็พระเจ้ามิลินก็ยอมพระเถระนาคเสน ดังนั้นเรื่องกรรมก็ดีเนี่ย เป็นเรื่องอจินไตย นะเป็นสิ่งที่ไม่ควรคิด คือปุถุชนเนี่ยไม่ควรคิดอย่างยิ่งนะเรื่องกรรมเรื่องวิสัยของพระพุทธเจ้า เรื่องอิทธิปาฏิหาริย์ เพราะผู้ที่คิดเป็นผู้มีส่วนของคนบ้า ดังนั้นเราก็คุยกันเฉพาะที่ประจักษ์แก่สายตา ในทางกฎหมายเรียกว่าประจักษ์พยาน เอาพยานที่จับต้องได้ดีกว่านะ ตาเห็น เอาสิ่งที่ตาเห็น เอาสิ่งที่หูได้ยิน เอาสิ่งที่จับต้องสัมผัสได้ดีกว่ามาคุยกัน เพราะว่าในธรรมพุทธศาสนานั้น สิ่งที่ลี้ลับซับซ้อนนะ เรื่องฌานสมาบัติ เรื่องพุทธวิสัย เรื่องกรรมเนี่ย เป็นสิ่งที่ลี้ลับนะ วิทยาศาสตร์ก็ยังพิสูจน์ไม่ได้ ดังนั้น กัมมัง สัตเต วิภัชชติ นะ กรรมย่อมจำแนกสัตว์ คือให้ทรามบ้าง ประณีตบ้าง ดังนั้นคนเราเกิดมาจึงไม่เหมือนกัน เกิดมารูปงามก็ไม่เหมือนกัน ฐานะตำแหน่งหน้าที่การงานก็ไม่เหมือนกัน เพราะว่าคนเรานั้นทำกรรมมาต่างๆ กัน สมัยหนึ่งมีคนไปถามพระสารีบุตรว่า ข้าแต่พระสารีบุตร ทำไมคนเราเกิดมาชาตินี้ไม่เหมือนกัน บางคนก็เกิดมาร่ำรวยเงินทอง เกิดบนกองเงินกองทอง มีเงินทองมากมาย บางคนก็เกิดเป็นคนยากจนทุกขตะเข็ญใจ ข้าวสารกรอกหม้อหาเช้ากินค่ำ ไม่ค่อยจะมีดำรงชีวิตได้ไปวันหนึ่งวันหนึ่ง พระเถระก็บอกว่าคนเราเกิดมาชาตินี้ไม่เหมือนกัน เพราะเหตุว่าทำมาไม่เหมือนกัน คนที่เขาเกิดมาร่ำรวย มีเงินมีทองใช้ พอชาติก่อนเขาทำทาน เกิดมาชาตินี้เขาจึงมีกินมีใช้ ส่วนคนที่ยากจนนะ ชาติก่อนเขาไม่เคยทำทาน ทำบุญ เกิดมาชาตินี้ก็เลยไม่มีกินมีใช้ ดังนั้นวันนี้เราฟังคำของพระสารีบุตรแล้ว ถ้าเราเป็นคนจนเราก็จะไม่ขอจนอีกต่อไป เราก็ทำบุญทำทาน เพราะว่าในทางพระพุทธศาสนาสอนเรื่องทาน ดังนั้นการทำทานหรือว่าการทำบุญนั้นนะ ก็เปรียบเหมือนคำพูดที่เราเคยได้ยินกันบ่อยๆ บางคนก็บอกว่ายิ่งทำยิ่งได้ ยิ่งให้ยิ่งมี บางคนก็บอกว่ายิ่งให้ยิ่งหมด ยิ่งให้ยิ่งจน คำถาม คำตอบ สองอย่างนี้มันอย่างไรกันแน่ บางคนบอกว่ายิ่งทำก็ยิ่งได้ บางคนบอกว่ายิ่งทำก็ยิ่งหมดนะ อุปมาเหมือนกับมีชาวนาสองคน ชาวนาคนหนึ่งฉลาด ชาวนาคนหนึ่งโง่ มีข้าวเปลือกอยู่คนละหนึ่งกระบุง ชาวนาผู้ฉลาด กลัวข้าวเปลือกจะหมดกระบุงนะ ก็เลยนำไปหว่านไปไถ ก็เกิดงอกงามข้าวกล้ามากมายเต็มทุ่งเต็มท่า ส่วนชาวนาผู้โง่เขลากลัวข้าวเปลือกจะหมดนะ ก็กินไปทีละน้อย ทีละน้อย สุดท้ายหมดจริงๆ นี่แหละก็อยู่ที่โยนิโสมนสิการ อยู่ที่วิธีการคิดของเรานะ ถ้าเกิดเราคิด นะ ในทางที่ดี ในทางที่ฉลาดเหมือนชาวนาผู้ฉลาด นะ คิดว่าถ้าเกิดเรากินอย่างเดียวเนี่ยหมดแน่นอน เรามีเงินเนี่ย ถ้าเกิดเราใช้อย่างเดียว เราไม่รู้จักหาเนี่ยหมดแน่นอน ดังนั้นถ้ารู้จักใช้ก็ต้องรู้จักหา ไม่ใช่คำว่ารู้จักใช้อย่างเดียว รู้จักขออย่างเดียว ต้องรู้จักทำมาหากิน นะ เหมือนชาวนาผู้ฉลาดกลัวข้าวเปลือกจะหมดยุ้งหมดฉาง ก็เลยนำไปหว่านไปไถ ก็เกิดข้าวกล้างอกงามมากมาย ดังนั้นคนทำบุญก็มีสองอย่างที่เขาบอกว่ายิ่งให้ก็ยิ่งได้ คือได้ให้ นะ ได้ให้ทานมากขึ้น นะ ก็คือการเราสละการบริจาคมากขึ้น คือยิ่งให้ก็ยิ่งได้ คือได้บริจาคได้ทำบุญมากขึ้นมากขึ้น เหมือนตัวปลวกก่อจอมปลวก เหมือนตัวผึ้งทำรังผึ้ง นะ การสั่งสมบุญ นะ สั่งสมไปทีละเล็กทีละน้อย เหมือนตัวปลวกก่อจอมปลวก เหมือนตัวผึ้งทำรังผึ้ง เราทำตามกำลังทรัพย์กำลังศรัทธาของเรา นะ เราใส่บาตร นะ ตอนเช้าวันละขัน มีข้าวถุงหนึ่ง มีน้ำขวดหนึ่งเนี่ย เราก็ใส่บาตรตามกำลังทรัพย์กำลังศรัทธาของเรา รับรองว่าเราสามารถที่จะทำบุญได้ตลอดชีวิตของเรา นะ จนกว่าเราจะหมดแรงใส่บาตร นะ จนกว่าชีวิตจะหาไม่ เรียกว่าเราก็สั่งสมบุญ เขาเรียกว่ายิ่งให้ก็ยิ่งได้ คือได้บุญเพิ่มมากขึ้นมากขึ้น เหมือนตัวปลวกก่อจอมปลวก เหมือนตัวผึ้งทำรังผึ้ง เพราะว่าสิ่งที่เราทำไปนั้น บุญทานที่เราทำไปมันก็จะไปคอยเราอยู่ข้างหน้า ดังที่ปรากฏข่าวเมื่อต้นปีนี้นะ ที่มีคุณยายคนหนึ่งอายุ 70 ปี ตายแล้วฟื้น สมัยที่ยังมีชีวิตอยู่ก็ทำบุญตักบาตรไม่ได้ขาด นะ พอแกตายไปแล้ว ก็ไปเห็นสิ่งของที่แกทำไว้มากมายคอยอยู่ นี่แหละ ก็คือข้าวน้ำบุญทานที่เราทำนั้น มันก็จะพอเราอยู่ในสัมปรายภพในภายภาคหน้า นะ เรียกว่าคนเราเกิดมาชาตินี้ยากจน ไม่มีกินไม่มีใช้ เป็นตุ๊กตาเข็ญใจ เพราะชาติก่อนเขาไม่เคยทำบุญทำทาน ส่วนคนชาตินี้เขาเกิดมาร่ำรวย เพราะว่าชาติก่อนเขาทำบุญทำทานมาดี ดังนั้นถ้าชาตินี้เรายากจน ก็ขอให้ยากจนเฉพาะชาตินี้ชาติเดียว ชาติหน้าเราจะไม่ขอจนอีกแล้ว เราก็ทำบุญสุนทานไปนะ ทีละเล็กทีละน้อย ดังคำบาลีว่า สุโข ปุญญัสสะ อุจจโย การสั่งสมบุญนั้นนำความสุขมาให้ ยังกินจิสิทิรังกัมมัง นาตังโหติมหาพลัง การงานอะไรที่ย่อหย่อน ย่อมไม่มีผลมาก สาเหตุสำคัญที่ทำให้การงานย่อหย่อนคือความเกียจค้าน นะเมื่อเกียจค้านเสียแล้ว แม้ว่าการงานที่ทำนั้นใหญ่โตหรือว่าสำคัญเพียงใด ก็ไม่อาจทำให้สำเร็จได้ ลักษณะของคนเกียจค้านก็คือไม่อยากทำอะไร มักอ้างว่าหนาวนัก ร้อนนัก ยังเช้าอยู่สายแล้วเป็นต้น นะถ้าเป็นภิกษุสามเณรก็ ฉันอิ่มแล้วก็เช้าเอนเพลนอน นะไม่จับไม่กวาดไม่ท่องหนังสือดูตำรับตำราเนี่ย เขาเรียกว่าคนเกียจค้าน ถ้าเป็นฆราวาสญาติโยมก็ นะกินนอนเที่ยวเล่นอย่างเดียวไม่สนใจประกอบสัมมาอาชีพ นะคนอย่างนี้นะไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตา จนสุดท้ายพ่อแม่ ปู่ย่าตายายตายหมดแล้วถึงคิวเรา ต้องดูแลตัวเองยืนด้วยลำแข้งตัวเอง นะเมื่อนั้นแหละก็จะรู้สึกตัว นะว่าเราตอนเราเป็นหนุ่มเป็นสาวเราไม่สนใจที่จะประกอบสัมมาอาชีพดำรงชีวิต นะด้วยความไม่ประมาท ภิกษุสามเณรก็เช่นเดียวกัน นะบวชเข้ามาแล้วเช้าเอนเพลนอนเนี่ย ก็ขาดทุนเหมือนกับที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อ พระครูไพบูลย์ชัยสิทธิ์นะก็เคยสอนลูกพระลูกเณรบ่อยๆ นะถ้าเกิดกินแล้วก็นอนเนี่ยเกิดไปชาติหน้าเป็นงัวเป็นควายเป็นขี้ข้าเขา เพราะว่ากินข้าวของชาวบ้านที่เขาใส่มาด้วยศรัทธา แต่พระพุทธเจ้าเนี่ยอุปมาหนักกว่านี้อีก เขาบอกว่ากินข้าวของชาวบ้านแล้วไม่ได้พิจารณาเนี่ยกินแล้วก็นอนเนี่ย พระพุทธเจ้าตรัสว่า กินก้อนเหล็ก แดงๆยังดีสักกว่า นะก้อนเหล็กร้อนแดงๆลุกเป็นไฟเนี่ยกลืนกินก้อนเหล็กร้อนแดงๆยังดีสักกว่ากินข้าวของชาวบ้าน นะกินแล้วก็นอนไม่ทำอะไร ดังนั้นความเกียจค้าน เราต้อง นะต้องตัดทิ้งไปนะต้องเพิ่มความขยันหมั่นเพียรเพิ่มความวิริยะอุตสาหะมองเห็นประโยชน์นะต้องมีการตั้งเป้าหมาย ว่าเราเกิดมาทำไมเราอยู่เพื่ออะไรเราจะไปยังไงวันคืนล่วงไปล่วงไปเราทำอะไรอยู่เนี่ยเราก็พิจารณาแบบนี้ สานิกัมมานินยันติทุกติงกรรมชั่วของตนเองย่อมไปสู่ทุกขติ นะการเป็นอยู่ที่ลำบากนะทุกขติ ทุแปลว่าชั่วแปลว่ายากคตะแปลว่าไปหรือแปลว่าอยู่ อยู่ลำบาก นะกรรมชั่วของตนเองก็ ย่อมนำไปสู่ทุกขติ ถ้าเกิดในปัจจุบันภพนี้ก็เป็นอยู่ลำบาก ถ้าเกิดไปในสัมปรายภพเบื้องหน้าก็ ไปเกิดในนรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานอบายภูมิสี่ กรรมแปลว่าการกระทำ ในพระพุทธศาสนาแยกไว้เป็นสองชนิดคือ กรรมดีเรียกว่ากุศลกรรม และกรรมชั่วเรียกว่าอกุศลกรรม กรรมนั้นจะทำหน้าที่เป็นผู้นำทางไปตามการกระทำของเรา ถ้าทำดีก็นำไปสู่สุคติ นะ หมายความว่าถ้าตายจากโลกนี้ไปแล้ว ก็ไปเกิดเป็นมนุษย์อีกหนหนึ่ง เกิดเป็นเทพบุตรเทพธิดา หรือว่าได้ฌานสมาบัติก็ไปเกิดในพรหมโลก หรือว่าละกิเลสได้ก็นิพพาน ถ้าทำกรรมชั่วก็ไปสู่ทุคติดังกล่าว นรก เปรต อสุรกาย สัตว์เดรัจฉาน จะขอกล่าวถึงกรรมชั่วที่นำตนไปสู่ทุคติเท่านั้น คือในภพนี้มีถูกจองจำและได้รับความทุกข์เดือดร้อนใจเป็นต้นนะ ถ้าเกิดทำความผิดกฎหมายบ้านเมืองนะ เพราะว่าการอยู่เป็นหมู่เป็นคณะเป็นสังคมก็ต้องมีกฎกติกา โดยเฉพาะพระสงฆ์เรานอกจากมีพระธรรมวินัยแล้ว ยังต้องเอื้อเฟื้อกฎหมายบ้านเมืองด้วย สองอย่างเลยนะ ส่วนญาติโยมก็ต้องปฏิบัติตามกฎหมายทางสังคมนะ ที่เขากำหนดบัญญัติไว้ว่าอันไหนทำได้ อันไหนทำไม่ได้ ถ้าทำความผิดถึงขนาดนะ ก็ต้องมีการติดคุกติดตารางนะ แต่ว่าในทางพระสงฆ์เรานอกจากมีธรรมวินัยแล้วก็ต้องมีกฎหมายบ้านเมือง กฎหมายรัฐธรรมนูญ กฎหมายสูงสุดในการปกครองประเทศ พระราชบัญญัติ พระราชกฤษฎีกา ประมวลกฎหมายอาญา ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะ ข้อบัญญัติต่างๆ นะ เทศบัญญัติ หรือว่าประกาศคำสั่ง มติอะไรต่างๆ เป็นสิ่งที่เราจะต้องปฏิบัติตามกฎกติกา ดังนั้นเราก็ต้องคล้อยตาม ธรรมะก่อนนอนคืนนี้ก็เรื่องกรรมนะ ซึ่งแปลว่าการกระทำนะ ทำดีก็เรียกว่ากุศลกรรม ทำชั่วก็เรียกว่าอกุศลกรรม ดีชั่วอยู่ที่ตัวทำ ดีชั่วอยู่ที่ตัวทำ สูงต่ำอยู่ที่ตัวเป็นนะ ก็ให้เรานั้นคิดดี พูดดี ทำดี จึงดีนะ คิดดี พูดดี ทำดี จึงดี ธรรมะก่อนนอนคืนนี้ ขอความร่มเย็นเป็นสุข จงบังเกิดมีแด่บรรดาญาติโยม สาธุชนทุกคนทุกท่านเทอญ ขอเจริญพร